สวัสดีครับ เช้านี้อยู่กันกับ ดีเจพายุ Channel ครับผมนะฮะที่เดิมครับกับงานบวชนาคนะครับผมนะเช้านี้ครับนะก็มาเก็บงานนะครับนะมาถ่ายภาพในช่วงเช้านะครับผมนะก็จะมี ขบวนแห่นะฮะนำนาคไป อุปสมบทนะครับที่วัดหนองไผ่นะครับผมวันนี้สนุกสนานกับวงแคน เกรียงไกรศิลป์นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศภายในงานเป็นบางส่วนนะครับมาฝากกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในงานกันครับ
ทั้งวันเพ็ญลุงเต้นจังหวะบรรลุบนหลังควาย มันลอยฉันมองก็ได้ดวงเนื้อน้องมาที่เราไฟเดินด้วย ทุกคนสันและทั้งวันลำลงเต้นจังหวะบรรลุบนหลังควายยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเป็นตาน้องน้อย เอาเรือมาเรือเล็กลงหาเด็กๆไปเดินไปตามคันนา ชาติก่อนเราเคยคู่เคียง
ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมขบวนครับเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็จะแห่นาค
กับสาวรวมตน แต่ว่าเราสองก็นักไม่สนใจ
ออกไปยังวัดหนองไผ่
ใจมารวมกัน
เรียกว่า
ชาตินี้เราสอ
นำนาคไปอุปสมบทและพัทธสีมาวัดหนองไผ่กัน
งจะต้องโศกเศร้า
ช่วงนี้เตรียมได้เลยพนักงานที่ร่วมด้วยช่วยกันครับมา
รักกันชอบกันไม่ได้กัน คนเรานั้นไม่ใจ
พ่อถือสะพานสะพายบาตร
ที่จะทำบุญก็เอาทุนไว้ตามน้องชาติหน้า
แม่อุ้มผ้าไตร และญาติมาช่วยกันถือด้วย
ชาตินี้พี่ต้องลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนแล้วน้องจ้า น้องจ้าจะได้ปานี ขอหอมสักทีเป็น
ตอนนี้เรียนเชิญทุกคนเลยครับมาเดี๋ยวเสื้อเขียวเขียนบอกหน้าเลยนะอย่าง
ดีก่อนที่จะจากไป น้องสายต่อ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
มันได้ห้องเดียวสิ
โอ้โหไม่ต่อเลย ก็สกิดเอา งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา เมียเอาเมียมาแล้วงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาแต่ละเซ็ง พักกับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้เดินอยู่ไปเซ็งมันหมดเก่งๆนะมันหมดเก่งๆหัวหัวนอน เชิญเชิญ ลุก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  ไม่อยากเอามาเลยแต่คุณเอ๋ยปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วหลังคามาแล้วกันดวงใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปดิแม่ก็สะกิดลงลายอันนี้เลยไม่อันนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาแล้วงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราอะเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมากันเซ็ง เพราะกลับมาละเพื่อนเลยอยู่ไม่ได้อยู่ไปเสียมันหมดจริงๆมันหมดจริงๆง่วงนอน วันสมัยยุควันตาละหมดเลยพี่มาทำมาเป็นดี น้องอายุ30 30ละทำไมยังสวย
บนเมต้องสู้เป็นเวต้องเสียเกิดโทโทเรียนพระจารินันชาเดี๋ยวตัวพักนะตัวมากีชาแต่ผู้เสือรานาปราสางเขาเด็กรู้ที่ทาจะได้ผู้จะเรียนบอเกิดเวกับปองกาวคมนิคมเรีย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเจียมาเดินอย่ารอมันชาบอกไปยางอามเราเกลือขึ้นเกลือเหมือนเด็กลมที่ชาแล้วก็เจ๊ตามเกลือนเลยควรคืนเกลือนรักกันนั่นโจเซเมื่อรุ่นปอไซสมัยชอบใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่รัวแตกเนียน วันเวียต้องจูงเวียนเวต้องเสียเพื่อคนถูกเรียนหัวเธอได้นอนชาไม่รวมตัวขันนะคือมังกีชาไม่โกเซราตามตราสาเขาไม่คนที่น้อยจะได้พูดจะได้ท้องเพื่อเธอจะบอกดาวคนไม่ได้คงเรีย
ตอนนี้ขบวนใกล้จะแห่แล้วนะครับผม ขบวนเริ่มขยับแล้วนะครับ
แบบไม่เคยขัดใจเลยครับ
น่าจะใกล้เวลาที่จะ แห่นาคเข้าโบสถ์แล้วนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนางรำกันครับ นางรำด้านหลัง
เรียนเชิญนางรำ ผมแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ย่อย่อย่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งขบวนที่หน้าพระอุโบสถนะครับผม วันนี้จะบวชแล้วนะ ต้องขอลาไปก่อน ลาไปห่มจีวร ไว้กันก่อน3 เดือน วันนี้ต้องหาแค่หา ต้องขอลาเพื่อนเตือน ลาหมดงานห่างเรือน จากแดนใสไกลแฟน ถึงวันต้องจากโลกาแต่นั้นไม่นานนานเดือนเดือนถึงวันเศร้าในอารมณ์ เมื่อเพียง ว่าถือลูกซอง ก็เป็นรักสำรองบนบอกและต้องโต เห็นเป็นเพียงเอาเมื่อซื้อกับข้าที่โค อ๋อละ
ผู้นำความมวนขอให้รวยมาเป็นอาเมตคนสวยตัวรำรวยรำรวยละไปทุก หัวสะบัวเผลอขอเสียงหน่อยเลย เร็วอย่างไรมาเป็นอาหารให้ไม่สุขใจต้องขออภัยละเด้อข้าแม่ยาอย่าหาอย่าด่าที่เธอโดนภัยละขอพี่สุขใจสักวันเลิศมาอยากรักลูกขอตลอดเวลาเพียงแค่ขออาผ่อนคลายผ่อนคลายเวลาไล่ลาและเนื้อตาเด้ พันเดนาแกก็เคยสงสารและยังก่อนจากเป็นถ้าไม่ออกอาการเป็นมาเดินลำไปมาเดินมา เดิน
โอเคครับ ตอนนี้ก็ งานบวชนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับภาพบรรยากาศที่เก็บมาฝากกันวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามา รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปนะครับ ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศงานบวชนะครับผมนะถือว่าเป็นภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับ ที่มีโอกาสเก็บภาพมาฝากกันนะครับผมนะแล้วก็วันนี้ดีเจพายุได้มีโอกาสมาถ่ายภาพในงานบวชนะครับ ขอบคุณไปยังทางด้านเจ้าภาพด้วยนะครับผมนะที่เรียกใช้ดีเจพายุมาถ่ายภาพในงานบวชนะครับนะโอกาสหน้าก็เรียกใช้ได้นะครับผมนะครับเผื่อว่ามีงานตรงไหนนะครับผมนะในส่วนของทางด้าน งานบวชงานแต่งนะครับ หรือว่างานต่างๆนะครับ ต้องการ ช่างภาพนะครับผมนะก็ติดต่อมาที่ดีเจพายุได้นะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับเผื่อว่ามีงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ก็ติดต่อกันได้นะครับผมนะเอาเฉพาะในเขตพื้นที่ใกล้ๆนะครับผมนะไกลๆคงไม่ไปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมคลิปกันจนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ โอเคครับผมจบงานแล้วครับเสร็จภารกิจ ก็เลยแวะมาเป็นลูกศิษย์วัดสักครู่หนึ่งนะครับผมกินข้าวด้วยกันครับทุกคนฮะวันนี้หลังจาก ส่งนาคเป็นองค์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะกินข้าวกันครับวันนี้